ผมอยากจะชมสารคดีเล่มใหม่นะครับเขาทำเรื่องกะเหรี่ยงซึ่งเราจะได้รู้จักกะเหรี่ยงอยู่ร่วมชาติกับเราอยู่กับพม่าอะไรเขาเดือดร้อนยังไงดีมากครับอยากจะชมนะอยากให้ให้หาอ่านกันเพราะวันนี้ผมก็อยากจะชมว่าสำนักพิมพ์ศรีปัญญาใช่ไหมสำนักพิมพ์นี้เขากล้ามากนะครับเอาหนังสือเก่ามาพิมพ์แล้วพิมพ์ใหม่สวยใช่นิราศนรินทร์เนี่ยผมอยากให้คนไทยสมัยนี้ได้อ่านส่วนตะเลงพ่ายเนี่ยเขามาพิมพ์รวมกับยวนพ่ายยวนพ่ายหนังสืออ่านยากมากนะครับแต่งตั้งสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถไปรบกับ เชียงใหม่เราเรียกคนเชียงใหม่ว่ายวนนะโยนกผมดีใจนะครับตอนนี้คริสเบเกอร์กับผาสุกพงษ์ไพจิตรแปลยวนพ่ายออกมาแล้วดังที่สองคนนี้แปลขุนช้างขุนแผนออกมาแล้วนี่เป็นงานยิ่งใหญ่เลยที่ต้องชมคริสเบเกอร์ซึ่งเป็นคนอังกฤษกับผาสุกพงษ์ไพจิตรนะครับเล่มนี้มียวนพ่ายมีตะเลงพ่ายแล้วก็มีลิลิตพระลอด้วยลิลิตพระลอนี่เป็นหนังสือวิเศษที่สุดของไทยเลยนะครับทีหลังนี่กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์เอามาแต่งใหม่ แต่ของเดิมนี่วิเศษมากอยากจะชมเขานะครับสำนักพิมพ์นี้พิมพ์งามและเผื่อว่าคนรุ่นใหม่อ่านหนังสือเล่มพวกนี้ผมจะดีใจมากที่ผมอ่านนะครับตอนนี้ผมอ่านนิราศนรินทร์จบไปแล้วอันนี้ก็ทำให้ผมฟื้นความหลังซึ่งผมเคยอ่านนิราศนรินทร์สมัยผมเด็กๆนะครับตะเลงพ่ายผมก็อ่านสมัยผมเด็กๆมาอ่านใหม่ก็ดีมากเลยโดยเฉพาะลิลิตพระลอเนี่ยผมเคยไปสอนภาษาไทยที่มหาวิทยาลัยลอนดอนนะครับแล้วก็สจวตซิมมอนสอนภาษาไทยเนี่ยเขาสนใจเรื่องพระลอมากนะครับคุยกับผมเรื่องพระลอเป็นคนน่ารักแต่เป็นแบบอังกฤษแท้ครับไม่ยอมพิมพ์หนังสือไม่ยอมแปลหนังสืออะไรเลยแต่แปลอยู่กับผมนะพระลอเนี่ยสนุกมากเล่มใหญ่ของสำนักพิมพ์นี้คือพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาก็พิมพ์งดงามมากนะครับถ้าใครไม่รู้เรื่องของเราเนี่ยอ่านฉบับนี้ก่อนก็ได้ครับฉบับพระราชหัตถเลขานี่เริ่มตั้งแต่พระเจ้าอู่ทองสร้างกรุงเรื่อยมาแล้วมีคำอธิบายสมเด็จกรมยามรงเป็นช่วงๆแต่อ่านเล่มนี้จะไปอ่านเล่มอื่นต่อก็มีประโยชน์แต่ผมว่าเล่มนี้เป็นพื้นฐานให้เข้าใจประวัติเป็นมาของราชวงศ์ต่างๆในเมืองไทยมีคุณค่ามากครับและภาษาก็ดีหนังสือพวกนี้ที่สำนักพิมพ์นี้เขาพิมพ์เนี่ยภาษาดีทั้งนั้นแล้วก็พิมพ์งดงามผมอยากจะอวยอวยชัยให้พรเขาแล้วก็หวังว่ามีจะมีคนซื้อหนังสือมากๆขึ้นทุกทีนะครับเขาจะได้อยู่ได้สำนักพิมพ์พวกนี้อยู่ยากอยากให้เขาอยู่ได้อยากให้เราช่วยกันซื้อช่วยกันหาอ่านอ่านแล้วแจกก็แจกเป็นของขวัญก็ได้ครับพิมพ์สวยพงศาวดารเนี่ยเป็นเป็นการเขียนเล่าเรื่องประวัติของราชวงศ์เข้าใจว่าคงจะมีกันแทบทุกรัชกาลแต่เท่าที่เราทราบแน่คือว่าฉบับที่เรียกว่าฉบับหลวงประเสริฐนั่นนะ มันเริ่มต้นชัดเจนเลยเริ่มสมัยพระนารายณ์มหาราชและฉบับหลวงประเสริฐนี่ก็น่าสนใจนะครับหลวงประเสริฐอักษรนิตเนี่ยแกชื่อแพรเป็นปริญญาทีหลังได้เป็นพญาปริยัติธรรมธาดานะครับความรู้ดีมากแกไปเห็นยายแก่จะเอาสมุดข่อยเนี่ยสุมไฟนะครับเอามาทำกระชุอะไรเนี่ยแกไปขอมาถวายสมเด็จกรมยามรงท่านทอดพระเนตรท่านเห็นโอ้ท่านเช็คศักราชนี้แม่นยำที่สุดท่านก็เลยยกย่องว่าเป็นฉบับหลวงประเสริฐพงศาวดารตัวเลขอะไรมั่นคงมากนะครับที่พงศาวดารมีแล้วแต่ฉบับครับแต่ละแต่ละคนก็ให้ให้ให้แต่งประวัติของตัวเองนะครับเรื่อยมาเพราะฉะนั้นก็เรียกเรียกพระราชพงศาวดารที่พิมพ์ครั้งแรกก็เข้าใจว่าหมอสมิธพิมพ์ ต้นฉบับคงได้จากสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์และทีนี้ก็ขณะเดียวกันเนี่ยรัชกาลที่สี่ท่านก็ให้ชำระพงศาวดารที่ทำทำกันมาเนี่ยชำระแล้วก็ให้กรมหลวงวงศาธิราชสนิทเป็นคนชำระแต่ท่านเป็นคนละเอียดท่านมาชำระเองทีหลังถึงใช้คำว่าฉบับพระราชหัตถเลขาราชเลขาของรัชกาลที่สี่ครับรัชกาลที่สี่ท่านขยันท่านแม่นวันนี้ก็ ถ้าเชื่อรัชกาลที่สี่ก็เชื่อฉบับพระราชหัตถเลขานะครับมันมีมันมีหลายหลายฉบับทีหลังนี่เป็นลูกศิษย์เจ้าคุณอนุมานราชธน เขาไปได้ต้นฉบับมาจาก British Museum ต้นฉบับเนี่ยขอถ่ายรูปว่าพิมพ์เรียกฉบับ British Museum คือทั้งหมายว่าเราหาได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นครับเอามาพิมพ์กันแล้วก็นอกจากพระราชเลขาแล้วนะครับท่านยังโปรดให้เจ้าพระยาทิพการวงศ์เรียบเรียงพระราชพงศาวดารอีกก็ทำมาถึงรัชกาลที่หนึ่งที่สองพระเจ้าคุณเจ้าพระยาทิพการวงศ์ท่านอยู่รัชกาลที่สามแล้วก็รัชกาลที่สองนั้นทีหลังสมเด็จกรมยามลงมาชำระงดงามขึ้นดีดีขึ้นอันนี้ก็เล่าเท่าที่ผมจำได้นะครับมันมีหลายฉบับที่พวกเราเป็นนักนักเรียนประวัติศาสตร์ก็ต้องเอาพวกนี้มามายันกันพม่าว่ายังไงมอญว่ายังไงสมเด็จกรมยามท่านเช็คนะเวลานั้นฉบับพม่าว่ายังไงฉบับมอญว่ายังไงฉบับกัมพูชาว่าไงเอามาเทียบเคียงกันเท่าที่หาได้เวลานั้นแล้วฝรั่งว่ายังไงนะฝรั่งบางทีเข้ามาสมัยนั้นแล้วโดยเฉพาะบาทหลวงนี่ลาลูแบร์เข้ามาสมัยพระนารายณ์ว่ายังไงท่านท่านชำระเท่าที่จะทำได้เนี่ยแต่ท่านก็ดีนะท่านบอกที่ท่านชำระเนี่ยมีความเข้าใจของท่านถ้าผิดก็ให้ให้อภัยท่านนะท่านไม่ได้ตรัสรู้ไปหมดท่านท่านยอมรับยังข้อผิดพลาดภายหลังคนก็มาโจมตีท่านทำงานมากก็ถูกถูกคนโจมตีมากเป็นธรรมดาแต่สำหรับท่านเนี่ยผมยกย่องเป็นพิเศษนะเรื่องสมเด็จกรมยานรงค์นะคนคนช่วยไปอ่านพร้อมกันนี้ก็อยากจะชมหนังสือล่าสุดของหมอวิชัยนะครับหมอวิชัยโชควิวัฒน์ซึ่งพูดถึงโรคระบาดเวลานี้หมอวิชัยเป็นคนแปลกนะครับแต่สนใจกว้างขวางรับทำงานเพื่อประโยชน์ของประชาชนอีกในหนึ่งคือนอกจากเป็นหมอรักษาโรคแล้ว ยังเป็นหมอรักษาโรคของสังคมด้วยเป็นประธานมูลที่กรมคีมทอง ตั้งมาครบห้าสิบปีมาปีกลายนี้เป็นผู้หลายแห่งและเล่มใหม่ของเขาเนี่ยเขาเขียนดีเหลือเกินครับอธิบายโรคโควิดเปิดที่เมืองจีนยังไงกล้าแข็งทำยังไงบ้างผมว่าถ้าใครได้อ่านแล้วเนี่ยจะเป็นประโยชน์ควรจะซื้อกันให้ให้ลูกหลานได้อ่านด้วยช่วยให้เข้าใจโรคภัยไข้เจ็บจะได้มีทางต่อสู้กับโรคอย่างรู้เท่าทันโรค